สวัสดีครับ ใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เปิดฝาท้ายแล้วฝาท้ายไม่ยอมเปิด ลองไปดูครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ผมได้เดินมาดูไอ้ตัวล็อกนะครับ สังเกตนะครับไอ้ตัวสายเคเบิลไอ้ที่ว่าเอาไปเปิดล็อกอะ่ะ มันหลุดครับ แล้วมันหลุดได้ยังไงฮะ เราลองไปแกะดูครับ จะสังเกตได้ว่าจุดนี้นะครับ เป็นจุดใส่ล็อกสายนะครับ แต่สายของเราเนี่ยมันไม่อยู่ครับ เพราะว่าไอ้ตัวปลายของผมอะมันหักออกไปครับผม ผมก็ลองไล่สายดูนะครับ จะดูว่าการเปลี่ยนสายเนี่ยมันยากหรือไม่ แต่คือว่าก็ไม่ยากครับ แต่ผมตอนนี้ไม่มีสายเปลี่ยนครับ ผมก็เลยจะใช้การซ่อมแบบให้มันใช้ได้ไปก่อนครับ ผมก็มาหาอุปกรณ์ที่กระบะน็อตเก่าผมนะครับ ก็ไปเจอไอ้ตัวเอาไว้แขวนอะไรไม่รู้สักอย่างครับ ก็ได้เอามาทำการดัดๆนะครับทำให้มันตรง แล้วก็เจียตกแต่งครับ ให้มันแลสวยงามหน่อยครับ จะเห็นได้ว่าผมจะเจาะรูเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะให้ไอ้ร้อยตัวสาย cable tie ได้ แล้วผมก็คลายน็อตหนึ่งตัวนะครับ ฝั่งที่สายเข้าครับนำตัวแผ่นของเรานะครับ ไปใส่ไว้ข้างล่างครับ แล้วเราก็มาประกอบสายเลยครับ เอาสายเกี่ยวเข้ากับล็อกครับ แล้วเราจะเอาตัว cable tie นะครับ ร้อยกับรูที่เราเจาะครับ แล้วก็เอามาล็อกกับไอตัวสายเนี่ยครับ อันนี้เราก็จะมาเป็นการทดลองดูนะครับ ว่ามันทำงานปกติหรือไม่ครับ ผมจะเอาเหล็กนะครับ ดันในตัวล็อกให้เหมือนตอนเราปิดประตูนะครับ สังเกตนะครับ พอไปเปิดปุ๊บ มันก็จะเปิดออกมาปั๊บเลยครับ แสดงว่ามันใช้งานได้ปกติครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทำการเขี่ยไอตัวก้านตัวนี้ออก พอเอาออกปุ๊บเห็นไหมฮะเราลองเปิดนะฝาเนี่ยมันจะไม่ทำงานครับ แต่พอเราดันกลับมาปุ๊บเนี่ยครับ ตีนของเขาจะชนกันพอดีครับแล้วเราเนี่ยมันจะทำงานครับ เห็นไหมก็คือตรงตีนที่ผมขยับนะครับ มันจะเป็นเว้าโค้งที่ว่ามันสามารถสไลด์ได้ ผมไม่เข้าใจกันหลักการทำงานของมันเหมือนกันครับ ว่ามันทำยังไงนะฮะผมก็ลองเอามาเป็นแนวทางให้ดูนะครับ ว่าเผื่อรถของพี่ๆคันไหนครับ ที่ว่าไม่สามารถเปิดได้อย่างเงี้ย ก็ให้เลื่อนไอ้ขยับจุดเมื่อกี้ครับ มันจะทำงานนะครับ มันเป็นทริคเล็ก ๆ น้อยๆครับนี่ครับ พอประกอบเสร็จปุ๊บ สามารถเปิดใช้ได้ครับ ถ้าพี่ๆเห็นว่าคลิปของผมนั้นเป็นประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ